นี่
แพง
นี่คือยี่ห้อนะคะ เธอดูนะกล่องไฮโซมาก
มากไฮโซไฮโซสีสวยมาก
เธอก็รู้ว่าฉันชอบสีแดง คุณลูก คือเห็นปุ๊บต้องรีบกดสั่งอ่ะ เพราะชีอ่ะมีสีแดง นี่ เธอ เดี๋ยวเอาพลาสติกออกก่อน
สวยมาก
สีสวยมาก สีสวยแบบโลกตะลึงเลย เธออันนี้สวยจริง นี่อ๋อฉันเกือบสติไม่ดีอ่ะ
มาก
ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะ อย่างนี้นะ ปึก
วิ
เห็นปะเป็นแม่เหล็กอย่างดี
เลิศอ่ะ
แล้วเขาก็จะมีเป็นซองมาให้ด้วย นี่ yoole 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 อย่างดีเลย เป็นซอง
มากอุ้ยสีไฮโซมาก
เอาไว้เอาไว้พกได้
มาเอามาค่ะคุณแม่
อ่ะเสียบปลั๊กเสียบอะไรดูแล เขาจะมีเป็นเข็มขัดนะคะ มาให้อย่างนี้เนาะเพื่อในการรัดสายเผื่อแบบเราแบบว่าอยากเก็บให้มันดูดีอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูแลนะคะคุณลูก
ได้ค่ะคุณแม่ค่ะ
ดูแลนะคะ สายยาวนะคะ สายยาว
ใส่ยาวค่ะใส่ยาว
เฮ้ย รู้สึกว่าเสียงเบากว่าปะ
เสียงเบาเบากว่ามาก
โอ้ยร้อน อันนี้ลมธรรมชาตินะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น นี่ อันนี้ลมเย็น
อุ้ยเลิศอ่ะ
กดปุ่มอย่างนี้นะ อุ้ยแต่ปุ่มพรีเมียมขึ้นปะ
ใช่
ใช่ปะอ๋อ อันนี้คือปุ่มสีเดียวกับเครื่อง อันนี้คือปุ่มพรีเมียมขึ้น
อุ้ยเขาเอสพัทไงคะ
เธอสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยเธออันนี้งานดีมาก
ไฮโซอ่ะ
นี่ โอ้โห ตัวกรองดีมากเลยอ่ะ แม่นี่ว้าวไฮจริง แต่มีว้าวกว่านั้นค่ะ
อะไรคะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ในกล่องเขาให้ตัวนี้มาค่ะ หัว essence คือเขาบอกว่าให้เราเป่าผมให้แห้งประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนาะ แล้วก็เอาหัว essence มาใช้เลย
ค่ะแล้วยังไงต่อ อุ้ย
ตัวนี้จะช่วยให้ผมเรามีความแบบชุ่มชื้น คือความชุ่มชื้นผมไม่แห้งกร้านลดประจุไฟฟ้าใดๆเลย
ว้าย
ผมเงางาม คือตัวนี้เลย เธอเขาบอกว่าให้เราเธอเปิดนะ เอาเธอใส่ก่อนก็ได้ เป็นแม่เหล็กนะคะ เป็นแม่เหล็กเปิ้งแบบนี้
ปึ้ง
เธอเปิดปุ๊บ เธอปรับไปที่โหมดอุ่น โหมดอุ่นคือสีส้ม
อ่า
นี่ มันจะเป็น essence บำรุงเส้นผม เราแต่ก็ยังอยากรู้ว่ามันต่อได้อีกปะอ๋อไม่ได้
ไม่ได้
ใช้อย่างนี้แหละมั้ง
ใช้ทีละอันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เราใช้ถูกแล้วเนาะ โอเค อย่างนี้แหละ อ๋อ มันคือ essence เขาบอกว่าจะช่วยบำรุงเส้นผมเรา
อุ๊ยผมสวยเลยอ่ะ
ให้ผมเงางาม
แต่ว่าชีเสียงไม่ดังนะ
เออ เสียงเบามาก รุ่นนี้เสียงเบามาก
เลิศอันเนี้ยเลิศ
เธอ ใครอยากได้แม่จ๋าคลิปนี้ลูกสาวขอแค่ร้อยเครื่องก็พอ
ร้อยเครื่องพอคุณแม่
ถ้าขายเราเพื่อลูกสาวจะแบบว่า happy กับชีวิตนี้แหละ
คุณภาพหลักหมื่นนะอันเนี้ยพูดพูดเลย
แต่ ราคาหลักร้อย
ฮะ
เอาไปด่วนเลยค่ะ กดตะกร้าค่ะ
เลิศ